จุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับที่ชมบั้งไฟพญานาคนะครับ ปีนี้ก็ตรงกับวันที่สองนะครับ ซึ่งจะเป็นวันศุกร์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านท่าม่วงนะครับ มาดูจุดนี้ด้วยนะครับ บ้านท่าม่วงนะครับอาออกจากรัตนวาปีมาประมาณสองกิโลได้นะครับ เมื่อกี้เห็นป้ายบอกว่าพันเมตรพันเมตรเราก็ขับเข้ามาเรื่อยๆนะฮะที่ริมโขงนะครับ ก็ จุดชมบั้งไฟพญานาค
ปรากฏว่าค่อยเขียน
ตรงฝั่งตรงนี้นะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบันได นั่งสำหรับท่านผู้ชมครับ จอดรถก็จอดทางฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งด้าน นั้นแล้วก็พากันเดินเข้ามาตรงนี้จะเป็นจุดร้านค้านะครับ ตรงที่เรียกว่าจุดเขตแดนอีสานจุดชมบั้งไฟพญานาคบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ ตรงจุดนี้นะฮะก็ออกจากรัตนวาปีมาประมาณเกือบสองกิโลนะครับ อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านท่าม่วงเนาะนะครับบ้านท่าม่วงอำเภอรัตนวาปีนะครับระยะทางจากรัตนวาปีมาบ้านท่าม่วงเนี่ยฮะก็ประมาณสองกิโลประมาณสองกิโลได้นะครับ ซึ่งในวันที่สองที่จะถึงนี้นะครับคือให้พี่อ้อยเชิญชวนว่า ถ้ามาที่รัตนวาปีมาชมบั้งไฟพญานาคแล้วเราจะไปชมตรงจุดไหนบ้างของบ้านท่าม่วงนะครับ ก็ระยะทางก็จากอำเภอพลวิสัยมาถึงรัตนวาปีก็ประมาณ
ประมาณสิบ ยี่สิบโล
ประมาณยี่สิบ
ประมาณยี่สิบโลได้ค่ะ
ประมาณยี่สิบกิโลได้นะครับก็มาถึงรัตนอำเภอรัตนวาปีแล้วก็แวะที่ท่าม่วงก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ สองกิโลนะครับ
กิโลค่ะ
ก็จากสถิติที่ปีที่แล้วนะครับเป็นยังไงเนาะ
ก็ขึ้นดีอยู่ค่ะ
สถิติปีที่แล้วนะครับ ก็ ขึ้นจะประมาณจากลูก
ประมาณสามร้อยกว่าอยู่ค่ะ
จากสถิติปีที่ผ่านมาครับปีหกสองขึ้นประมาณสามร้อยกว่าลูกนะครับเชื่อได้ว่าถ้ามาจุดนี้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยว
นะครับ ส่วนที่พักที่นี่
ที่พักอ๋อมีโฮมสเตย์แล้วก็มีรีสอร์ทนะคะ
โฮมสเตย์มีรีสอร์ทเต็มหรือยัง
โฮมสเตย์เต็มแล้วค่ะจากถ้าถ้าจะเป็นรีสอร์ทออกจากท่าม่วงออกขึ้นไปยูรัตนะอะค่ะมีหลายค่ะรีสอร์ท ค่ะ
ตอนนี้ ไม่น่าว่าจะว่างหรือไม่ว่างนะครับต้องไปถามที่
ที่รัตนวาปี
ดูนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีจุดพักนะครับทั้งท่องเที่ยวนะครับหรือก็ search ดูใน Google ก็ได้ครับ search ในอินเทอร์เน็ตก็ได้ที่พักอำเภอรัตนวาปีอยู่ตรงจุดไหนตรงไหนบ้างเขาก็จะลองโทรไปสอบถามดูนะครับก็จอดรถที่ไหนถ้ามาถึงบ้านท่าม่วงแล้ว
อ๋อจอดรถตรงที่ของพี่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงอันนี้ตรงเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อตรงนี้ตรงลานพญานาคเลยค่ะของที่ของพี่อยู่ทางพุ่นนะคะ เป็นเป็นเป็นสนามอยู่พุ่นนะคะ
จะมีสนามนะครับ ก่อนที่จะถึง
ค่ะ ก่อนที่จะถึงริมโขงแล้วก็ค่ะ
ริมโขง ตรงลานพญานาค
มีมีหลายจุดค่ะ อีกจุดหนึ่งที่บ้านดอนบกค่ะ
ซ้ายมือ ประมาณกี่ร้อยคันที่จอดได้
โอ้ประมาณเป็นห้าหกร้อย
เกือบพันนะครับ
ค่ะ เกือบพันค่ะ
ที่จอดรถเกือบพันนะครับก็ยังไงก็วันที่สองวันศุกร์นี้นะครับสองตุลาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ตรงกับวันที่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
ก็ที่จอดรถ มาก่อนได้ที่จอดได้สิทธิ์ก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ หนึ่งพัน คันได้นะครับที่บ้านท่าม่วงส่วนตาลชุมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
อันนี้พี่ผมกับพี่อ้อยก็ ขออนุญาต ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ